อยากได้ตัวนี้นะ ถ้าสมมติซื้อโคโรมิไปอยากได้อันนี้ ที่มีโบ
อันนี้จุ่มอีกเท่าไหร่
อันนี้มันแถมให้เลย
อ๋อ
ใช่แล้ว ก็เลยคิดอยู่ว่าจะเอาอันไหนดี แต่ว่าถ้าไม่แบ๊วมากอ่ะจะเป็นอันนี้ทุกคน เป็นคุโรมินะคะ จะเป็นลายแบบการ์ตูนการ์ตูนหน่อย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ช็อปซานริโอสาขาเซ็นทรัลพระราม2นะคะ แล้วคือช่วงนี้เนี่ยเขาฮิตแก้ววันนี้มาก มันเป็นแก้วซานริโอนะคะ ทุกคนก็จะมีเป็น My Melody มีคิตตี้มีคุโรมิแล้วก็มีชินนามอนนะคะทุกคนมีทั้งหมด4ร้านแล้วคือตอนนี้ขาดตลาดมากนะคะ เพราะว่าเขาอ่ะจะมาพร้อมกล่องจุ่ม
เป็นเซตเหรอคะ
ไม่ค่ะ คือมันต้องจุ่มเอาว่าเราจะได้ตัวไหน นี่พอจุ่มมาแล้วมันก็จะเกาะแก้วน้ำตรงนี้ ใช่แล้วแล้วคือแบบว่าถ้าสมมติเราสุ่มออกมาแล้วได้คิตตี้อะไรเงี้ย แต่ว่ามันอาจจะแบบไม่เข้ากับตัวแก้วเราก็ต้องสุ่มอีกทีหนึ่ง ก็คือซื้อแก้วพวกเนี้ยเนี่ยอะไรเงี้ยมันสามารถเกาะได้หมดเลย อันนี้จะเป็น My Melody นี่ในกล่องจุ่มก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน จะมีเป็นคิตตี้ มีชินนามอน มี My Melody นะคะ2แบบ แล้วก็คุโรมิ2แบบ แล้วก็มี secret น้องฟิวไปดูมาแล้ว secret เป็นตัวสีดำ ดำทั้งตัวเลย นั่นแหละ ก็ตอนแรกน้องฟิวมาแล้ว แต่น้องฟิวอยากได้คิตตี้แต่มันไม่มีแล้วคือตอนเนี้ยเข้ามาแล้วมี2แบบนี้ ก็เลยคิดอยู่ว่าจะเอาอันไหนดี แต่ว่าถ้าไม่แบ๊วมากอ่ะจะเป็นอันนี้ทุกคน เป็นคุโรมินะคะ จะเป็นลายแบบการ์ตูนการ์ตูนหน่อย แบบนี้ เป็นเหมือนครบรอบ 20 ปีนะคะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็น ตาดาชินนามอนสีฟ้าก็จะออกแบบแบ๊วๆหน่อยนะคะทุกคน เวลาถือก็จะถือแบบเนี้ย คือแก้วมันใหญ่มากนะคะทุกคน เนี่ยเท่านี้เลย เปิดก็ นี่ เห็นไหมมันดีมาก แบบมันจะไม่มีฝุ่นเข้าไปพอเรากินปุ๊บ แล้วก็ นี่ บอกเลยว่า สุดยอด แล้วคือเนี่ยเขาเก็บความเย็นด้วยนะคะทุกคน คือบอกเลยว่าดีมาก แล้วน้องฟิวเลือกไม่ได้ ระหว่างชินนามอนกับคุโรมิ
อ้าว เพราะว่า อันนี้สวยกว่านะแต่ก็แล้วแต่ชอบนะลูก
แต่แม่ชอบอันโน้น ใช่
อ้าว
คือแบบว่าอันเนี้ยมันน่ารักแต่มันแบ๊ว แต่ว่าอันเนี้ยมันถามว่าน่ารักไหมก็น่ารัก
อืม
แต่ว่าลายมันไม่ได้แบ๊วขนาดนั้น
ก็ได้นะ
ถ้าไม่ได้แบ๊วจะดูโตแต่อันเนี้ยจะแบบดูเด็ก
อืม
แต่จริงๆลายที่น้องฟิวอยากได้มันคือคิตตี้
อ้าวไม่มีเหรอ
ไม่มีมันหมด นี่ทุกคนมาดูมาดู ไม่ใช่ฝั่งนี้นะคะทุกคนมันไม่มีแต่ว่าเดี๋ยวน้องฟิวเปิดรูปให้ดู
หมดใช่ไหม
ใช่แล้วคือมันขาดตลาดทุกคนแบบว่าพี่มีพี่คนนึง
เหมาหมดเลย
ไม่ใช่เขาไปตามหาเลยคือมันแมสมาก
อ๋อ โอเคนึกว่าเหมาหมดเลย
แ
สวยนะ
ก้วซานริโอสุ่ม
นี่
นี่ทุกคนมันคือแก้ววันนี้
อ๋อน่ารัก
ใช่
อืม
คิตตี้น่ารักมาก แล้วก็อันนี้นะคะทุกคนจะเป็น My Melody เปิดรูปก่อน นี่ อันนี้เป็น My Melody อันนี้เป็นโคโรมิ อันนี้เป็นคิตตี้นะคะแล้วก็ชินนามอนจะเป็นฝั่งนี้ถูกต้อง
อืม
อย่าบอกนะว่าอันนี้
ใช่แล้วมันคือกระบอกนี้
เฮ้ยจริงดิ
ถุงแบบเหมือนใส่ผ้าเลยเนาะ
โอ้โห
น่ารักอ่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นชินนามอนจะเป็นอันนี้
ใช่เหรอ
น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่ามันเป็นอันเนี้ย
แพ็กเกจเขาคืออันนี้เหรอครับ
อันนู้นลูกนี่นี่
อ๋ออันนี้นี่
อ๋อแต่ถ้าเป็นตัวนี้คืออันนี้
ใช่จะเป็นพวกโคโรมิกับไมเมจะเป็นแบบกล่องๆเป็นโหลๆ
เฮ้ยจริงๆอันนี้ก็
กระบอกนี้
โอ้โหชนะแล้วนะแพ็กเกจเขานี่คือชนะละ
ใช่แล้วตอนแรกบอกอันนี้ คือแพ็กเกจแต่ละอันมันจะไม่เหมือนกันกล่องคิตตี้ก็จะเป็นคล้ายๆกล่องแบบนี้แหละ ใช่เนาะทุกคนแต่ว่าจุ่มมันต้องมาจุ่มอีกทีนึงว่าเราจะได้ตัวเข้ากันไหม
อ๋อ
ใช่แต่น้องฟิวอะอยากได้ตัวนี้นะ ถ้าสมมติซื้อโคโรมิไปอยากได้นี้ ที่มีโบ
อันนี้จุ่มอีกเท่าไหร่
อันนี้มันแถมให้ไปเลยใช่แล้ว
อ๋อ
ที่
คือแบบว่าถ้าเราซื้อแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่ามันห้อยไม่ได้ก็เอาไปติดกับอย่างอื่นก็ได้เพราะตรงเนี้ยเขาเป็นแบบนี้
ไหน
นี่
เป็นลูกค้าอยู่
อ๋อต้องได้ตัวนี้
ใช่แล้ว
ถึงจะเข้ากันว่างั้น
ถูกต้องเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเอาไปทำอะไรก็ได้ทุกคนติดข้อมือเอาไปติดนู่นติดนี่เลยก็ได้
น่ารัก
อืม
ใช่ โอเคงั้นน้องฟิวเอาคุโรมิละกันนะคะทุกคน
อุ้ยอย่างนี้ต้องไปแกะที่บ้านลุ้นอีกแล้วดิ
ถูกต้อง เนี่ยแล้วพอถือไปโรงเรียนใช่ไหมก็จะแบบ อุ๊ย อุ๊ย เพราะเขาอะมันมีที่ให้จับทุกคนไม่ใช่แบบมันอยู่ตรงกลางคือมันดันขึ้นไปได้ เนี่ยน้องก็จะอยู่บนๆแล้วเราก็จะ อุ๊ยอะไรนะออกกินน้ำก่อนอุ๊ยต้องเปิดก่อนนะเนี่ย อย่างนี้
เท่เนาะ
บอกเลยว่าคุ้มมากอันนี้ไม่ถึงพันนะคะทุกคนรวมนี้ด้วย
อืม
คุ้มมากแล้วคือกระบอกใหญ่มากมา
เดี๋ยวมาดูกัน
อันนี้ยังไม่ได้สุ่มนะคะทุกคนแต่ว่าหยิบแก้วไปก่อนเอาในๆแล้วกันน้องฟิวอยากได้ในๆเพื่อความ safe น้อง
อุ้ยตัวแก้วเขาแพ็กเกจเขาคือดีมากฟิว
ใช่ให้ดูก่อน อ่ะครบเรียบร้อยนะจ๊ะ
ว้าวขอดูหน่อย
นี่อันนี้
ด้านข้างเขาหรอ
เดี๋ยวน้องฟิวขอปิดก่อนนะคะ
ไม่สวยมากเลยนะแม่แพ็กเกจดีนะ
ใช่แต่ว่า รอบก่อนที่มากับแม่เขาบอกว่าไม่มีกำหนดเข้าแต่วันนี้มาดูเล่นๆมันเจอ
มาแล้วเหรอ
ใช่นี่
สวยนะ
มันเป็นเหมือนที่ใส่ผ้าเลยอะเหมือนกระบอกใส่ผ้า
อือหือ อันนี้แพ็กเกจเก็บไว้ได้นะเอาไว้ใส่ของจุกจิกได้เลยนะ
ใช่ดู
เพราะสวยมากนะ
สะสมใส่ตังก็ได้นะ
ครบรอบ20 ปีนะคะอันนี้
อ่ะโอเคค่ะ
เบามาก
โอ้ถ้ามีคิตตี้แม่ซื้อเลยเนี่ยไว้กินน้ำตอนขาย
ขายของ
ใช่
จะอร่อยมากใช่ไหม
เห็นไหมล่ะ
ใช่จะอร่อยมาก
มาทุกคนอ่ะน้องฟิวอะอยากได้อันนี้ ใช่
ถ้าได้ตัวอื่นอ่ะ
ก็ห้อยได้ไม่เป็นไรไม่ก็
<laughs> จะเหงาเหงาหน่อย
เดี๋ยวเราค่อยมาหาแก้วที่มันเข้ากัน <laughs> เรามันเข้าก่อน แม่เลือกให้หน่อยค่ะเฮ้ยอันนี้มันดูบวมๆนะ
อ่ะ
แน่ใจใช่ไหมคะ
เอาเนี่ย
แม่บอกเอาอันนี้
อย่าบอกนะได้คิตตี้
คิดดีๆนะ
จริงๆได้ตัวไหนก็ได้แต่ถ้าเกิดให้เข้าเซ็ตต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วไปสองตัวนี้
ใช่
แต่น้องฟิวอยากได้ตัวนี้
สองตัวไหนคะ
อยากได้ตัวนี้
อันนี้เดี๋ยวไปแกะที่บ้านเลย
มัน ได้นี่อ่ะ combo คู่กัน ปึ้ง อันนี้ดูของข้างในให้ครบนะคะ
เรียบร้อยค่ะดูแล้วค่ะ
เซตนี้เท่าไหร่คะ
เซตนี้น้องฟิวดูก่อนนะคะ จุ๊บๆ995 บาทค่ะสองอย่าง
อืมจริงๆอ่ะเนี่ยถ้าเป็นกล่องจุ่มอ่ะนี่ก็ปาไปหลายร้อยแล้วนะ
ใช่จริงๆราคาที่เขาติดมามันคือเกือบพันแต่ว่าเขาไม่ได้ขายแยก
อ้าวมาเป็นเซตใช่ไหม
ก็คือเหมือนแบบสองอย่างเงี้ยเกือบ2,000จ่ายแค่900กว่าบาท
อืม
เหมือนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะเนาะ
ถูกต้อง
ใช่แม่
แล้วคือมันเป็นเซ็ตแล้วคือกำลังฮิตด้วยเพราะฉะนั้นเราต้อง in trend นะคะทุกคนก่อนที่จะตกเทรนด์ โอเคงั้นเดี๋ยวไปจ่ายตังค์กันแล้วก็รอดูกันด้วยนะคะว่าแกะออกมาแล้วเนี่ยจะได้ตัวไหน
อือฮึ
โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย